ก็นะครับผมนะครับผมนพลมาเด เย่นะครับผมถ้าตัวจริงต้องมีเย่อย่างนี้นะครับผมถ้ามีเย่ตัวปลอมนะครับ <laughs> ก็ วันนี้นะฮะเรามาดูเจ้าตัวรุ่นตัว700โลของเรานะครับผมยกสูง1เมตรเนาะก็คลิปนี้หลักๆ คือเราจะมาอธิบายเรื่องการแปรผันตามความสูงของน้ำหนักนะครับผมว่ายกสูง1เมตรแล้วจะรับน้ำหนักได้กี่โลนะครับผมถ้าตัว1เมตรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ลูกค้ายกได้เต็มที่แม็กเลยนะครับผมก็คือ700โลเนี่ยเห็นไหมตัว700โลที่ติดเนี่ยยกเต็มที่1เมตรก็ได้700โลเลยแต่ว่า นิดนึงครับเวลายกนะครับผมต้องยกของติดหน้าเฟกนะครับผมต้องยกของติดหน้าเฟกนะครับผมน้ำหนักที่มากควรจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะใกล้ตัวกระบอกและจะไม่เกิดความเสียหายนะครับผมไม่ใช่ว่าไปยก700โลด้วยปลายงานะครับผมอันนั้นอ่ะมีปัญหาแน่นอน นี่ก็จะลองยกให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีของยก700โลด้วยสิ ตัวล้อนะครับตัวล้อก็จะเป็นล้อยางอย่างดีเลยนะครับผมล็อกได้ด้วยนะครับตัวนี้700โลนะครับผม ถ้ามีปัญหานะผมถอดเปลี่ยนทั้งชุดจบเลยครับ ง่ายดายมากใครก็เปลี่ยนได้นะผมไม่ต้องห่วงว่า เฮ้ยซื้อไปแล้วมันเปลี่ยนยากวุ่นวายยังไงนะครับผมไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะครับ ตัว700โลเนี่ยหน้าตามันจะคล้ายๆกับตัว500โลนะครับผมแต่ความต่างของมันคือตัวปั๊มนั่นเองตัวปั๊มนี้แรงอัดมันจะดีกว่านะฮะ คือเวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะขึ้นได้ไวแล้วก็ มันจะสบายเท้ากว่าถ้าตัว500กิโลถ้าประมาณ500กิโลขึ้นจะยกไม่ได้แล้วมันจะเหยียบแล้วมันไม่ขึ้นเลยแต่นี่มันยังโยกขึ้นได้นะครับผมแล้วข้อดีของเรานะครับผม ทำการหาตัวคานนะครับผมจะทำยาวออกมาเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าเวลาเราเหยียบนะครับผมมันจะช่วยผ่อนแรงได้เยอะเลยนะครับเนี่ยจะเป็นข้อดีของเรานะครับ ส่วนปั๊มก็มันจะเวลาปลดอย่างนี้ก็จะอยู่ข้างนอกชัดเจนนะครับผม นี่มันก็จะเป็นคนละระบบเลยเพราะว่าถ้าเป็นตัวถูกๆแต่ก่อนของพวกเรานะครับผมมันจะ ตัวไอ้ปลดมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ชอบมีปัญหาบ่อยเหมือนกัน <coughs> นะฮะก็เนี่ยนะครับ และยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับผมตอนนี้เราบอกการยกน้ำหนักเรื่องความสูงไปแล้วตัว1เมตรเนี่ยยกได้แน่นอน700กิโลนะฮะแต่ถ้าตัว 1.3 เมตรอ่ะพอประมาณ 1.3 เมตรมันก็จะลดลงมาเหลือประมาณสัก500-600กิโลเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับผมถ้าอยากให้ยกได้นะครับผมยกของเต็มหน้าเฟกนะครับผมให้มันติดหน้าเฟกมันเต็มที่นะครับผมมันจะดีที่สุดเลย ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับถ้าลูกค้ายกอันนี้ <laughs> ถ้าไม่ใช่ไปยกปลายงากระบอกตรงกระบอกแตกนะครับผมก็มีปัญหาเหมือนกัน ไม่เพียงเท่านั้นนะผมพวกอารมณ์อะไหล่นะครับผมเราก็มีพร้อมจำหน่ายหมดทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวโซ่นะครับผมตัวแกนนะครับผมตัวงานนะครับผมอยากทำงานให้ยาวขึ้นก็ทำได้นะครับตัวโครงนะครับผมกระบอกสูบนะครับผมชุดสูบชุดซีลนะครับผมเรามีหมดชุดลงชุดล้อเรามีหมดนะครับผมก็ ไม่ว่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อกับทางเราก็ได้ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับผมเราก็รับซ่อมหมดนะครับ ก็ติดต่อให้พวกเราไปรับกลับมาซ่อมนะครับผมประมาณวัน2วันแล้วก็สามารถซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือทีมงาน MultiX นั่นเองนะครับผมก็คือพยายามดูแลลูกค้าให้ดีทุกชิ้นส่วนนะครับผมมีอะไร spare part ครบนะครับผมเพราะเราขายจนถึงโฟล์คลิฟต์มือ2โฟล์คลิฟต์มือ1พวกนี้นะครับผมเราก็ต้องดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดนะครับผม ยังไงวันนี้ครับลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาบอก ความแปรผันของน้ำหนักกับความสูงของรุ่นอื่นๆต่อไปเนาะยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ